ปามปะปะปะปามปามปะปะปะปามปามปะปะปะปามปาม I'm fearless ฮะ 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสมาชิกจาก LE SSERAFIM นั่นก็คือซากุระจังนะครับหรือว่ามิยาวากิซากุระจาก LE SSERAFIM นั่นเอง ในตอนนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยกำลังโต้เถียงกันอย่างหนักเลย เป็นการโต้เถียงกันที่เรียกว่าค่อนข้างจะเผ็ดร้อนเลยนะครับสำหรับประเด็นของซากุระจาก LE SSERAFIM ในเรื่องของการทำศัลยกรรมนะครับชาวเนติเซนเนี่ยกำลังสงสัยกันอยู่ว่าซากุระจาก LE SSERAFIM นั้นมีการทำศัลยกรรมมาเพิ่มเติมหรือเปล่าหลังจากที่เดบิวต์ใน LE SSERAFIM ซึ่งเรื่องราวของซากุระในครั้งนี้นะครับก็เกิดขึ้นที่งานหลุยส์วิตตองนะครับที่ซากุระเนี่ยได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย แล้วก็มีภาพต่างๆ รวมไปถึงคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเปิดเผยแล้วก็เผยแพร่ลงมาในโลกโซเชียลมีเดียนะครับจากทั้งทางสื่อมวลชนเองรวมไปถึงจากทางแฟนคลับของซากุระนะครับที่นำรูปเนี่ยออกมาแชร์ให้แฟนๆคนอื่นๆเนี่ยได้ติดตามกัน ซึ่งรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอของซากุระในการร่วมงานครั้งนี้นะครับก็ได้รับความสนใจอย่างมากๆเลย แฟนคลับเนี่ยให้ความสนใจในความสวยของซากุระแล้วก็การทำงานครั้งนี้ของซากุระนะครับที่ได้ออกงานของหลุยส์วิตตอง แต่ว่าชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยกลับไปโฟกัสที่ใบหน้าของซากุระที่มีความเปลี่ยนไป ซึ่งชาวเนติเซนนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับว่าหน้าของซากุระนั้นเนี่ยเธอได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่า โดยชาวเนติเซนนะครับก็ได้นำเอารูปภาพของซากุระเนี่ยมาเปรียบเทียบกันกับอีกหนึ่งสาวไอดอลญี่ปุ่นนะครับที่ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเพราะว่างานหลุยส์วิตตองในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งรูปภาพที่นำมาเปรียบเทียบกันกับซากุระนั้นนะครับก็เป็นรูปภาพของอาซุกะไซโตะนะครับแห่งวงโนกิซากะ 46 นะครับซึ่งทั้งสองคนนะครับทั้งอาซุกะแล้วก็ซากุระนั้นเนี่ยอายุเท่ากันเลย ชาวเน็ตเนี่ยก็ได้นำเอารูปภาพของทั้งสองสาวมาเปรียบเทียบกันแล้วก็ตั้งข้อสงสัยพร้อมกับตั้งคำถามขึ้นมานะครับว่าซากุระเนี่ยเธอไปทำอะไรมาหรือเปล่ากับใบหน้าของเธอ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยดูเปลี่ยนไปจากเดิม และก็ทั้งสองคนนั้นนะครับอายุเท่ากัน แต่ว่าทำไมนั้นซากุระถึงดูแก่กว่าดูมีอายุมากกว่า ชาวเน็ตบางคนนะครับก็บอกว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของซากุระหรือเปล่า เธอดูเปลี่ยนไป บางคนเนี่ยก็บอกว่ารูปนี้ซากุระดูแก่กว่าอาซุกะมากๆ หรือว่าเพราะการแต่งตัวและการแต่งหน้า คอมเมนต์ต่อไปจากชาวเน็ตนะครับก็ได้บอกว่าทั้งสองคนนั้นอายุเท่ากันเลย แต่ซากุระดูโตกว่า อาจจะเพราะว่าการแต่งตัวและการแต่งหน้าของซากุระเป็นการแต่งหน้าสไตล์เกาหลี เมื่อไปอยู่บนแสงหรือว่าฉากต่างๆ ที่ทางประเทศญี่ปุ่นเป็นคนจัดงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับที่บอกว่าสังเกตซากุระมาหลายครั้งมากๆ เธอนั้นดูเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย ตั้งแต่เดบิวต์ใน IZ*ONE มาจนถึงตอนนี้ที่เป็นสมาชิกของ LE SSERAFIM ซากุระนั้นก็ไม่มีใบหน้าเหมือนเดิม แต่หลังจากที่มีการตั้งคำถามนี้จากชาวเนติเซนเกาหลีนะครับแฟนๆของซากุระรวมไปถึงแฟนๆของ LE SSERAFIM เนี่ยก็ออกมาพูดถึงเช่นเดียวกัน แล้วก็ออกมาปกป้องซากุระนะครับพร้อมกับเปิดเผยภาพจากกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นรูปภาพอีกมุมหนึ่งที่ออกมาบอกกันนะครับว่าการถ่ายรูปหรือว่าการถ่ายคลิปวิดีโอในมุมนั้น มันเป็นมุมที่ค่อนข้างทำร้ายส สาวๆมากเลยจริงๆนะครับชาวเน็ตบางส่วนแล้วก็แฟนๆอีกบางส่วนนะครับก็ออกมาบอกว่ามุมกล้องที่ถ่ายออกมานั้นเนี่ยมันแย่มากๆมันทำให้ซากุระนั้นดูเปลี่ยนไปเลยและก็ยังมีนะครับที่บอกว่ารูปภาพจากมุมกล้องอื่นๆนั้นซากุระก็ดูหน้าปกติไม่ได้ดูแก่หรือดูเป็นสาวศัลยกรรมอะไรขนาดนั้นเลยแต่ก็ยังดูสวยในแบบเดิมเพียงแค่การแต่งหน้าและการทำทรงผมนั้นเปลี่ยนไปและก็ยังมีนะครับที่บอกว่าเธอนั้นดูดีและสวยมากๆในรูปถ่ายจากมุมอื่นๆมีแค่ภาพจากมุมตรงนั้นที่ทำให้เธอนั้นดูแย่และดูหน้าตาไม่ปกติแต่ว่าในมุมอื่นๆจากในงานซากุระก็ยังดูปกติและดูเป็นซากุระเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไปสักนิดซึ่งชาวเน็ตบางส่วนแล้วก็แฟนๆนะครับที่ออกมาปกป้องซากุระเนี่ยก็ได้นำเอารูปภาพในมุมอื่นๆของงานนั้นมาแปะไว้ให้ด้วยซึ่งเมื่อเทียบกันกับรูปที่ชาวเน็ตนั้นนำมาแปะไว้ในตอนแรกนะครับที่บอกว่าซากุระเนี่ยหน้าเปลี่ยนไปดูมีอายุมากขึ้นแล้วก็มาเปรียบเทียบกันกับรูปภาพที่แฟนๆนั้นเอามาแปะให้ดูเป็นจากรูปภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะครับทั้งแสงการแต่งหน้ามุมกล้องต่างๆที่ดูเป็นมุมกล้องจะปกติขึ้นมาหน่อยยังไงก็ตามนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของซากุระเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคิดว่าซากุระนั้นเนี่ยถูกกลั่นแกล้งจากชาวเน็ตที่ไม่ชอบซากุระหรือเปล่าโดยการนำเอารูปภาพที่มีมุมแปลกๆเนี่ยมาโพสต์แล้วก็มาตั้งคำถามเพื่อให้ซากุระนั้นเนี่ยถูกโจมตีหรือว่ารูปถ่ายนั้นนะครับทำร้ายซากุระบ้างหรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้เลยแต่ที่แน่ๆนะครับหลังจากที่เราได้ดูรูปมาแล้วเนี่ยซากุระก็ยังมีหน้าเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมนะครับการแต่งหน้าของซากุระเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมตอนที่อยู่ญี่ปุ่นหรือว่าตอนที่เดบิวต์ใหม่ๆใน IZ*ONE ตอนนี้ซากุระก็ดูโตขึ้นนะครับแถมก็ยังสวยขึ้นอีกด้วยแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับการศัลยกรรมนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ผิดอะไรเลยมันเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับตัวเราเองนะครับถ้าทำแล้วสวยขึ้นเนี่ยก็ดีนะครับไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติหรือว่าไม่ได้แย่อะไรเลยจริงๆแต่ว่าสำหรับซากุระนั้นเนี่ยจากที่ดูรูปมาแล้วนะครับก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะศัลยกรรมอะไรเลยแถมความสวยของซากุระนั้นก็ยังเหมือนเดิมเป็นซากุระเป็นน้องสาวคูของทุกคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยและก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้การกดติดตามช่องOMK KPOPด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง